เรียนชั้นม สาม ทุกคนนะคะ วันนี้ครูปลื้ม ก็จะมาสอนในเรื่องเดิมก็คือเรื่องของ การแยกตัวประกอบของพหุนาม ที่ต่อจากชั่วโมงที่แล้วครูทำมาถึงข้อที่เจ็ดและคุณครูก็ให้การบ้านไปในข้อที่แปด วันนี้ ครูก็จะมาเฉลยการบ้านข้อที่แปดก่อนเลยเป็นอันดับแรก ซึ่งนักเรียนทำมาหรือยังคะ ถ้านักเรียนทำมาแล้วเรามาลองดูกันว่าเราถูกไหม แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำก็เตรียมจดเลยนะคะ แล้วก็ลองทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาค่ะ ข้อที่แปด ข้อที่แปด โจทย์จะบอกว่า ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สิบสี่ เอ็กซ์ ลบสาม มาเลยขั้นแรก ขั้นแรกทำอะไรดี วิธีทำค่ะลูก แล้วไงต่อ ล็อกโจทย์มาค่ะ ล็อกโจทย์มาก่อนนะ อ่ะ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สิบสี่ เอ็กซ์ ลบ สาม อันนี้เราใช้ใกล้คูณใกล้กับไกลคูณไกลนะ อย่าลืม เท่ากับ อ่ะ เท่ากับปุ๊บ เอาแล้ว เราวงเล็บรอไว้ก่อนเลยก็ได้ อ่า นี่เราวงเล็บรอไว้ก่อนเลย ทีนี้เรามาพิจารณาค่ะ ทีนี้ครูให้ดูตัวแรก ห้า ห้า เอ็กซ์ กำลังสองเนี่ย เลขห้า เด็กๆดูนะ เลขห้าเป็นอะไรได้บ้าง เลขห้าเป็นอะไรได้บ้าง เป็นห้า คูณหนึ่ง เป็นอะไรได้อีก มีอีกไหมอ่ะ ห้าคูณหนึ่ง หนึ่งคูณห้า คุณครูยกให้เป็นกรณีเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราสลับที่กันได้ เป็นห้าคูณหนึ่ง อ่ะ ห้า มันมีได้แค่กรณีเดียวเลย ห้าคูณหนึ่ง ต่อไปเราพิจารณาตัวไหนอีก เราต้องพิจารณา ตัวหลังค่ะ สาม สาม เป็นอะไรได้บ้าง ก็เป็นได้แค่อย่างเดียวเหมือนกัน สามคูณหนึ่ง หรือหนึ่งคูณสามนั่นเอง ทีนี้ อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้น เรามาลองใส่เลขกัน อ่ะ ดังนั้นถ้าตัวหน้ามันเป็นได้แค่กรณีเดียว เราก็ใส่แค่ตัว เราก็ใส่แค่กรณีเดียวเลย แต่ว่าเราค่อยมาสลับที่กันทีหลัง ถ้าเกิดว่าเราลองแยกตัวประกอบแล้วเราลองคิดกลับมาแล้วมันยังไม่เท่าเดิม ก็เป็น ห้า เอ็กซ์ กับ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็คือ x ตัวเดียว อ่ะ ครูใส่ให้อย่างนี้ก่อน ต่อไปตัวหลัง สาม มันก็มีกรณีเดียวคือสามคูณหนึ่งเนี่ยกรณีเนี้ย เราจะใส่สามไว้ตรงไหนดีใส่หนึ่งไว้ตรงไหนดี อย่าลืมนะคะว่า ตอนนี้เราต้องใช้ เราต้องใช้ใกล้คูณใกล้นะนี่นะ แล้วก็ไกลคูณไกลนะ อย่างนี้นะ เราก็ลองดูสิเรามาลองดูตรงนี้ก่อนลูก อย่างแรกก็ต้องไปดูตรงนี้ก่อน ดูเลขตรงกลางค่ะมันคืออะไร มันคือสิบสี่ เห็นไหมมันคือ สิบสี่ เอ็กซ์ เราจะเอาเลขไว้ตรงไหนดีแล้วมันจะได้ สิบสี่ เอ็กซ์ ถ้าครู ถ้าครูเกิดเอาเลขสามไว้ตรงนี้อ่ะ เอาเลขหนึ่งไว้ตรงนี้ สามก็ไปคูณกับ x ก็ได้แค่ สาม เอ็กซ์ ห้าคูณกับหนึ่งก็ได้แค่ ห้า เอ็กซ์ เขาจะเป็น สิบสี่ เอ็กซ์ ได้ไหมไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่แล้ว แสดงว่าไม่ใช่เราลบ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  อ่ะ แสดงว่าเราต้องสลับที่ เราต้องเอา หนึ่งไว้ตรงนี้แล้วเอาสามไว้ตรงนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ หนึ่งคูณกับ x ก็จะกลายเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ เราเขียน x เฉยๆ ห้าไปคูณกับสามได้อะไร ได้สิบห้า สิบห้า เอ็กซ์ อ่า x กับ สิบห้า เอ็กซ์ มีทางเป็นบวก สิบสี่ เอ็กซ์ ได้ไหมมีทางเป็นไปได้ อ่าแล้วเรามาดูเขาเป็นบวก สิบสี่ เอ็กซ์ นะเขาเป็นบวก สิบสี่ เอ็กซ์ นะคูณกันแล้วเขาก็ติดลบนะ หมายความว่าอะไรตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบหนูให้หนูเลือกว่าจะให้ตัวไหนเป็นบวกตัวไหนเป็นลบ เมื่อเขามารวมกันแล้วต้องได้บวกสิบสี่ดังนั้น สิบห้าเนี่ยต้องเป็นบวก x เนี่ยต้องเป็นลบดังนั้นถ้า x เป็นลบตรงนี้ก็จะเป็นลบค่ะ ถ้าตรงนี้เป็นบวกไกลคูณไกลเป็นบวกแสดงว่าตรงนี้เป็น บวกนั่นเอง โอเคไหมคะดังนั้นในข้อนี้ เราได้คำตอบแล้วเรามาเขียนสรุปนิดนึง ดังนั้น ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สิบสี่ เอ็กซ์ ลบสาม จะเท่ากับ ห้า เอ็กซ์ ลบหนึ่ง วงเล็บ x บวกสามแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วข้อนี้ ใครที่ถูกต้องก็เก่งมากๆเลยแต่ว่าถ้าใครยังไม่ถูก ก็ให้นักเรียนลองทำความเข้าใจนะคะแล้วก็อย่าลืมแก้ไขลงไปให้ถูกต้องด้วย เราไปข้อต่อไปกันค่ะ ข้อต่อไปข้อที่เก้า ข้อที่เก้าโจทย์บอกว่า สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สิบหก เอ็กซ์ ลบเก้า ทำยังไงเอ่ยวิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อนลูก สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สิบหก x ลบเก้า อ่าใส่วงเล็บรอไว้เลยสองวงเล็บ น่ารักน่ารักใส่ไว้รอเลยเดี๋ยวเราต้องได้คำตอบอย่างแน่นอน มาพิจารณาตัวแรกก่อนค่ะ สี่ ตัวหน้าเป็นสี่ สี่ x กำลังสองเราดูสี่ สี่เป็นอะไรได้บ้างเด็กๆเอาแบบง่ายๆเลยนะสี่คูณหนึ่งแน่ๆสี่คูณหนึ่งหรือหนึ่งคูณสี่อีกกรณีหนึ่งคืออะไรลูก สองคูณสองอ่ะแน่ๆเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เรามาดูตัวหลังค่ะเก้า เก้า ต้องเป็นอะไรได้บ้างอ่าครูเขียนเหมือนเดิมเลยเก้าคูณหนึ่งอ่ะเป็นแน่ๆอะไรคูณกันได้เก้าอีก สามคูณ สามได้เก้าหมดหรือยังหมดแล้วมีแค่ สอง กรณีนี้ทีนี้เราลองมาทำค่ะ เราลองเราลองดูว่า เราจะ หายังไงดีอะเรามาดูเราจะใช้กรณีไหนดี ตอนแรกให้เราลองมาพิจารณาตัวเลขก่อน หนูดูซิถ้าเราใช้ถ้าเราใช้เลขถ้าเราใช้นี่ใช้ใช้ตัวนี้ใช้กรณีที่หนึ่ง สี่คูณหนึ่งถูกต้องไหม ถ้าเราใช้สี่คูณหนึ่ง เราจะไปคู่กับตัวไหนดีนะถ้าเราไปคู่กับตัวนี้ สองก็สี่ก็มีโอกาสที่จะไปคูณกับเก้า สี่ก็มีโอกาสที่จะไปคูณกับหนึ่ง ถ้าสี่คูณเก้าได้เท่าไหร่เนี่ย สี่เก้า สามสิบหกเลย แสดงมันจะเยอะเกินไปไหมลูกมันเยอะเกินไปไม่ใช่ แล้วถ้าเราลองเอาสี่กับเก้าล่ะสี่กับเก้ามาบวกกัน กรณีนี้ได้ไหมเผื่อว่าเอาสี่ไปคูณหนึ่ง เก้าไปคูณหนึ่งแล้วเขาเอามาบวกกันจะได้ไหม ก็ไม่ได้อีกอ่ะลองก่อยดูลองลองลองดูอันนี้สิ ถ้าเราไปจับคู่กับสามคูณสามล่ะ อ่าถ้าไปจับคู่กับสามกับสามล่ะจะเป็นยังไงถ้าสี่คูณสามได้เท่าไหร่เด็กๆสี่คูณสามได้สิบสอง สี่คูณสามเขาจะได้สิบสองอืม เราก็เหลือหนึ่งกับสามและอันหนึ่งคูณสามได้สาม เขาจะมีทางเป็น สิบสองกับสามเขาจะมีทางเป็นสิบหกไหม ครูว่าไม่ อ่ะสองไม่ใช่แล้วครูว่าไม่น่าใช่ แน่นอนถ้าไม่ใช่สี่คูณหนึ่งก็ต้องเป็นกรณีนี้ค่ะ สองคูณสองค่ะถ้าเหมือนกันอย่างนี้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันต้องใช่แน่ๆเขียนไปเลยลูก เขียนไปเลยด้วยความมั่นใจสูงสุดของเราอ่ะเขียนไป สอง เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ แน่ๆอ่ะฉันมั่นใจมากว่ามันต้องได้อย่างนี้ ต่อเรามาต่อเราลองมาดูซิว่าเราจะใช้อะไร เราใช้เก้าคูณหนึ่ง หรือเราใช้สามคูณสามดีเราลองมาดูเก้าคูณหนึ่งจ้ะ ถ้าเก้าคูณหนึ่ง แสดงว่าสองก็ต้องไปคูณกับเก้า สองก็ต้องไปคูณกับหนึ่งด้วย สองคูณเก้าได้สิบแปด ถูกต้องไหมสองคูณเก้าได้สิบแปดสองคูณหนึ่งก็ได้สองอุ้ยมันมีทางเป็นสิบหกไหมมี มีค่ะลูก ดังนั้นเขียนเลยค่ะ อ่ะเก้า คูณกับหนึ่ง มาดูใกล้คูณใกล้ เด็กๆคะใกล้คูณใกล้ได้เท่าไหร่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด สิบแปด x สองคูณหนึ่งได้สอง สอง เป็น สอง x และเรามาดูตรงนี้ค่ะ มาดูตรงนี้ลูก นี่ตรงนี้นะ แสดงว่า คูณกันเนี่ย สองตัวหลังเนี่ย คูณกันแล้วต้องได้ลบเก้าซึ่งการคูณกันแล้วติดลบ มันจะมีแค่ บวกคูณลบหรือไม่ก็ลบคูณบวก ทีนี้เราจะให้แสดงว่าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยต้องเป็นลบแล้วตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องเป็นบวกทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราจะให้ตัวไหนเป็นลบตัวไหนเป็นบวกโดยที่เรามาพิจารณาที่ตรงสมการนี้อ่ะดูดูนะ เลขตรงกลางเนี่ยเขาจะต้องเป็น สิบหก เอ็กซ์ นี่เป็นบวก สิบหก เอ็กซ์ ดังนั้นตรงไหนต้องเป็นบวกเอ่ย ดังนั้นตรง สิบแปด ต้องเป็นบวกแล้วตรงสองเนี่ยต้องเป็นลบ ถ้าสองเป็นลบ ตรงไหนเป็นลบคะตรงนี้เป็นลบค่ะลูก ถ้าสิบแปดเป็นบวกตรงไหนเป็นบวกคะตรงนี้เป็นบวกค่ะลูก เรียบร้อยเราก็จะได้คำตอบแล้วว่า ดังนั้น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบหก เอ็กซ์ ลบเก้า จะแยกตัวประกอบออกได้สองวงเล็บก็คือวงเล็บแรก สอง เอ็กซ์ บวกเก้า วงเล็บที่สองก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง นั่นเองค่ะอ่าเด็กๆลองทำความเข้าใจนะคะตรงไหนไม่เข้าใจ ทักมาถามครูปลื้มได้เลย อ่าเรียบร้อยข้อนี้เสร็จเรียบร้อยสวยงาม เราไปข้อต่อไปกันค่ะ ข้อที่สิบค่ะ เก้า วาย กำลังสองลบ สิบสอง วาย ลบห้า วิธีทำอันดับแรกทำยังไงเอ่ย ลอกโจทย์มาลูก เก้า วาย กำลังสอง ลบ สิบสอง วาย ลบห้า เท่ากับ เขียนไว้สองวงเล็บ น่ารักน่ารักรอคำตอบของเราเพราะว่าเราต้องหาคำตอบได้อย่างแน่นอน มาดูตัวแรก เก้า วาย กำลังสองเด็กๆอะเก้าเหมือนเดิมเลย เก้าก็เป็นอะไรได้บ้างเป็นเก้าคูณหนึ่ง หนึ่งคูณเก้าอ่ะเป็นอะไรได้อีกสามคูณสาม อ่ะเรามาดูตัวสุดท้าย อะไรคะห้าค่ะอ่าห้ามีกรณีเดียว ห้าคูณหนึ่ง หรือหนึ่งคูณห้า แอบดูแอบดูวงเล็บสิ แอบดูวงเล็บสิ วงเล็บเป็นอะไรนี่ วงเล็บเป็น นี่ดูนะ โอ้ สีมือครูช่างเข้มเกินไป เอาออกก่อน อ่ะวงเล็บเราเป็นอะไรบ้าง เป็นลบกับลบ นี่นะเด็กๆ เป็นลบกับลบเนี่ย เป็นลบเนี่ยกับลบตรงเนี้ย ถ้ามันเป็นลบกับลบอย่างเงี้ยหมายความว่ามันต้องเป็น ลบวงเล็บหนึ่งอะแล้วก็เป็นบวกวงเล็บหนึ่ง แน่ๆ แต่ที่แน่นอนไปกว่านั้น ถ้าเกิด ข้างหลังห้าเนี่ยเขามีกรณีเดียวคือห้าคูณหนึ่งครูใส่ลงไปเลย ได้เลย เป็นห้ากับหนึ่งแน่ๆ เดี๋ยวไปสลับข้างหน้าเอา นะคะ อ่ะทีนี้มาดูต่อ ยังไงล่ะทีนี้ ยังไงล่ะทีนี้ ข้างหลังเป็นห้าคูณหนึ่งตรงกลางต้องกลายเป็น ลบสิบสองนะ เด็กๆอย่าลืมอย่าลืมดูนะ ใกล้คูณใกล้กับไกลคูณไกลนะคะ อ่ะ ทีนี้ คุณครูให้กรณีไปแล้ว ครูทำให้ดูแค่นี้ ในข้อนี้นะ ครูทำให้ดูแค่นี้ แล้ว สิ่งที่หนูต้องทำเป็นการบ้านต่อจากครูก็คือ ให้หนูคิดข้อนี้ต่อให้เสร็จ เราลองไปดูซิว่ามันจะใช้กรณีไหนนะ กรณีเก้าคูณหนึ่ง หนึ่งคูณเก้า หรือเราจะใช้สามคูณสามกันแน่ แล้วมันต้องเป็นเครื่องหมายอะไรบ้าง ให้เด็กๆลองไปทำเองนะคะ ในข้อสิบ แล้วเดี๋ยวเราจะส่งการบ้านกันในกลุ่ม Facebook นะคะ วัน นี้ก็ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคาบต่อไป แล้วก็อย่าลืมทำข้อสิบให้จบด้วยนะคะ แล้วก็ ส่งการบ้านด้วย สวัสดีค่ะ